ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้วุ่นวายมากน้องย่า
ใช่ค่ะวันนี้ก็เซ็นทรัลลาดพร้าวคนเยอะคนเยอะอยู่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่ชิลที่สุดเท่าที่เคยทำใช่ค่ะก็วันนี้ก็ครบรอบสามสิบปี
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะแฟนคลับก็มาให้กำลังใจแบบเหนียวแน่นเลยเนาะ
ใช่
อ๋อตอนนี้เป็นไงบ้างหายหน้าหายตา
ใช่ค่ะก็ ช่วงนี้ก็ถ่ายละครอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อจะมีอะไรให้เราได้ดูบ้างคะน้องย่า
นอกจากดาวเรืองเหรอคะก็ต้อง
ลอย
อดใจรอสักพักใหญ่เลยค่ะจนกว่าซีรีส์ The Rising Sun จะออก
ค่ะหลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะได้เลิกแบบถ่ายจริงจังแล้วที่เห็นบอกว่ายกกองบ่อยมากเนาะ
อ๋อ ด้วยด้วยหลายๆอย่างองค์ประกอบมันค่อนข้างยากนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบโจทย์มันคือญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
ก็บางทีก็อาจจะแบบสถานที่ไม่ได้อากาศก็ไม่ได้
อืม ค่ะถ่ายไปได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
จริงๆเรื่องแรกรู้สึกว่าถ่ายไปเยอะเหมือนกันแล้วนะคะน่าจะ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ค่ะก็รอลุ้นนะเนาะดาวเรืองพรุ่งนี้จะจบแล้ว
อุ้ยยังค่ะยังค่ะจบวันเสาร์
อ่าพรุ่งนี้
อ๋อ เฮ้ยวันนี้วันศุกร์
พรุ่งนี้วันเสาร์แล้ว
โอ้โห
อ้าว
จบเร็วมากจบเร็วมากค่ะเพราะว่าทางทางช่องสามเวลา on air ยาวขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะอ๋อหนูรู้เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้เราแบบว่า
ใช่
happy
happy ค่ะก็มีแต่คนบอกว่าสนุกแบบ
ค่ะ
สนุกแล้วก็ฮาดีค่ะก็ดีใจที่สร้างรอยยิ้มให้กับแบบคนดูได้
เสียดายไหมอะจะจบแล้วเนาะ
เสียดายค่ะแบบเป็นละครที่แบบทุกฝ่ายทุ่มเทมากๆค่ะก็เสียดายนิดนึงจบเร็ว
ค่ะถ่ายนานกว่าเยอะเลยเป็นปีเลยอย่างนี้
ใช่เป็นปีค่ะก็ งานคุณภาพค่ะเลยใช้เวลานานนิดนึง
ค่ะเลิกห้าวหรือยังเราติดลูกห้าวนี่
ยังติดยังติดนิดๆค่ะแม่ก็บ่นๆอยู่แต่ว่าเริ่มซาแล้วค่ะ
หายหรือยัง อ่าอ่า ค่ะถามถึง feedback บ้างนะน้องตือล่าสุดเลยไปถ่ายมาเป็นไงบ้างกับพี่ณเดชน์พลอยแกมเพชรที่พี่เขาถ่ายหนูเนาะ
อ๋อ ดีค่ะดีค่ะยิ่งยิ่งได้ได้ทำงานกับ
อืมอืม
คนที่รู้รู้จังหวะอยู่แล้วก็เลยง่ายดีค่ะแป๊บๆจุดจุดจุดเสร็จ
ค่ะ อ๋อเป็นไงบ้างกับ
สวย
กับนะ
นี่ชมตัวเอง
กับตากล้องคนนี้เรา
เก่งเก่งมากเก่งมากจริงๆค่ะเขามี
อ่าอ่าอ่า
เขามีภาพอยู่ในสมองเขาอยู่แล้วเก่งมากค่ะเป็นช่างภาพแบบ
ค่ะ
professional ได้ง่ายๆเลย
อ่านรายละเอียดถึงบอกว่าแบบค่อนข้างจะณเดชน์แบบให้รายละเอียดแบบเยอะมากนู่นนี่นั่นก็
เยอะจริงเยอะมากๆจริงๆค่ะก็ตั้งแต่เล็บจนตั้งแต่ผมเล็บถึงแบบทุกอย่างบนร่างกายต้องแบบเออขอดูหน่อยครับเออแป๊บนึงนะครับผมขอนี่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 
เออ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 ค่ะย่าชอบชอบรูปไหนคะ
หนูชอบปก หนูชอบปกใช่ค่ะ
หน้าปกเนาะปากแดงเปลี่ยนรูปไอจีกันเลยทีเดีย่ว
ใช ก็ ตามันสื่อได้อะไรหลายอย่างค่ะมันดูแบบหาเรื่องดี
ค่ะอ่ะอีกนิดนึงแล้วกันพูดถึงงานบุญล่าสุดที่เราเพิ่งไปกันมาที่อุดรเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดีค่ะก็เป็นบุญยิ่งใหญ่อีกอีกหนึ่งครั้งค่ะก็จริงๆก็จะมี
อืม
งานบุญไปเรื่อยๆนะคะปีนี้ยังมีอีกหลายงานเลย
ค่ะ ขอนแก่นเนาะเร็วๆนี้จะมีโอกาสได้ไปด้วย
ขอนแก่นใช่ กฐินวันแม่
อืมอืม
งานบุญวันแม่
ค่ะช่วงนี้ก็งานบุญแน่นอยู่อ๋อชวนคนอื่นไปบ้างไหมคะนอกจากพี่ณเดชน์
มีบ้างแต่คนอื่นไม่ว่าง
อื
ใช่
ก็เลยไปกันสองคนครอบครัวเนาะ
ใช่ไปมีไปหลายคนนะคะ
เอาเวลาน้อยฝากแล้วกันถึงแฟนคลับว่าแฟนคลับคิดถึงหนูมาก
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะ ดาวเรืองจะจบแล้วเหลือ on air แค่สองวันเองก็ให้กำลังใจเรืองจนถึงหยดสุดท้ายนะคะฝากด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
Dance, dance, dancing in the dark. Dancing in the dark. Dancing in the dark.